ครับผมสวัสดีครับนะนะทุกทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมา มากัดลายนะครับ มากัดลายเอ่อ ท้ายมือสอดนะครับนะผมได้วาดไว้แล้วนะครับ กัดลายแล้วก็เดี๋ยวจะเจีย เจียพันท้ายนะครับ ให้เป็นรูปเป็นทรงมีโค้งมีเว้ามีมิติ นะครับ ก็ ผมได้วาดไว้แล้วนะได้ได้หา center หากึ่งกลางแล้วก็วาด วาดท้ายไว้ว่าเราจะเอาหนาเท่าไรเรียวเท่าไรนะครับ แล้วก็ วาดลายวาดแก้มไว้เนาะ เราจะโค้งตรงไหนกัดตรงไหนออก นะครับ ทำให้มันมีมิตินะครับ ตรงตรงท้ายตรงตัวนี้ก็จะ ประมาณนี้เนาะ ก็จะเล็กเรียวนะ ก็เป็นการไล่เบาไปในตัวนะครับนะตัวนี้ไม้ไม้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่เซนนะครับ นะสี่เซน ท้ายตัวนี้เป็นของรางบอลแท็กนะครับ ท้ายมือสอดตัวนี้เป็นของรางบอลแท็ก ท้ายไม้ประดู่ นะครับ วาดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะ ก็ตัวที่จะใช้กัดนะครับ ก็จะเป็น trimmer ตัวนี้นะครับ ใช้ดอก กัดตรงนะครับ ตัวนี้ขนาดเอ่อ สิบหกมิลนะครับ นะ เราจะมากัดผิวนะครับ ความลึกความลึกก็ของผมกัดอยู่ที่ประมาณสองมิลนะครับ ลึกลงไปมันจะได้เห็นเป็นเส้นเป็นลวดลาย แล้วก็ที่เหลือเราก็จะ เจียนะครับ เราจะเจียโค้งเจียเว้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามแนวคิดตาม ศิลปะเราเลยนะครับทำยังไงก็ได้จะให้มัน มีรูปทรงมีมิติมี โค้งเว้านูนยังไงให้มันสวยงามเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับต่อไปเราก็จะใช้นะครับใบขัดนะครับใช้ ลูกหมูนะครับ ใบขัดตัวนี้จะเป็นใบขัดแบบ หลังแข็งนะครับ ผมใช้เบอร์แปดสิบนะครับเดี๋ยวเก็บเก็บความเรียบตรงนี้ ระดับหนึ่งก่อนนะครับเก็บขอบเก็บอะไรนะ ลบเหลี่ยมก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ นะเดี๋ยว กลับด้านนะกลับด้านอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเจียกันอีกด้านหนึ่งครับ อ่ะตอนนี้เรากลับด้านมาอีกด้านหนึ่งแล้ว นะเดี๋ยว กัดความลึกก่อนกัดผิวมันก่อน โอเคครับก็ อันนี้กัดผิวก่อนนะครับตัวนี้กัดผิวก่อน แล้วก็ที่เหลือแล้วก็เดี๋ยวจะมา มาเจียนะครับเจียลายแก้มนี่นะครับ ตามความลึกนะตามเส้น ที่เราขีดไว้นะครับแล้วก็จะเจียแต่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับผมก็ขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะเป็นการเจียนะครับ เจียเอาลายตรงนี้นะครับนะโค้งๆเว้าๆเนี่ย นะครับ เดี๋ยว เจียเลยดีกว่า ครับผมในส่วนของการเจียนะครับ ในส่วนของเรื่องการเจียเนาะก็ นี่เลยครับตามเส้นนะ ก็เจียไปแล้วข้างนะอันนี้ก็เจียตามเส้นไปก่อนนะก็ ลบ ลบเหลี่ยม โค้งเว้านะครับเจียให้มัน กินเนื้อไม้ลงมามันจะได้ ไล่ความเบาได้นะครับ อันนี้ก็เจียด้านหนึ่งก่อน นะครับตามเส้นนะครับตามเส้นที่เราวาดไว้เลยนะครับ จะใหญ่แล้วก็เรียวลงมานะครับ ตรงท้องก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็ใหญ่แล้วก็เรียวลงมานะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันทั้งสองด้าน เนาะทำเหมือนกันทั้งสองด้านแล้วก็เดี๋ยว ในส่วนของด้ามจับนะครับตัวนี้เราก็จะใช้ ตะไบนะครับใช้ตะไบใช้บุ้งนะครับแทงโค้งแทงเว้าจะจะไม่ได้ใช้เอ่อ ดอกลบมุมนะครับจะไม่ได้ใช้ไอ ตัวดอก trimmer ที่เป็นดอกลบมุมนะครับ มันลบมุมก็มันก็แค่กัดเหลี่ยมนะครับแต่ว่าเราจะใช้แบบ ใช้ตะไบดีกว่านะครับใช้ตะไบใช้บุ้งนะครับมันจะได้เข้าร่องนิ้วมันจะได้ไม่เป็นเหลี่ยมเป็นสันเนาะ อ่ะเดี๋ยวมากัดกันอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับแล้วก็ พลิกด้านนะครับพลิกด้านมาอีกด้านหนึ่งนะเมื่อกี้ผมกัดโต๊ะมันย้อนแสงครับ นะ ก็พลิกด้านมาอีกด้านหนึ่งแล้วเรามาเจีย นะครับด้านด้านล่างนี่เจียไปแล้วก็เหลือด้านนี้ ครับผม ก็ในส่วนของ อ่ะท้ายนะครับ ท้ายก็ตอนนี้เจียเจียเสร็จแล้วครับ นะ ก็นี่เลยประมาณนี้ เนาะ ก็เดี๋ยวรอยรอยไหม้ตรงขอบเนี่ยเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเรามาเก็บกันอีกทีเนาะ ในส่วนของด้ามนะครับ ด้ามก็จะ ในส่วนของด้ามเราก็จะ หาความหนานะครับนะให้มันเหมาะสม ตอนนี้ไม้ยัง หนาอยู่ครับสี่เซนนะเดี๋ยวเราจะเจียมาแล้วก็ ให้มันเล็กส่วนไหนที่เราเอาลงได้ก็เอาลงเอาออกนะครับจะได้เบาๆนะ แล้วก็ตรง นะตรงนี้ตรง ขอบไกนะครับ ก็จะ เรียวๆตามเส้นเลยนะครับ นะเดี๋ยวจะ เจีย ตัวนี้ก็จะ เจียด้ามออกก่อนเนาะเจียให้มันบางลงหน่อย แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตะไบ ในส่วนนี้คือ ตัวลูกหมูลูกหมูอะ เข้ามาเจียไม่ได้แต่เราก็ใช้ตะไบนะส่วนไหนที่เจียได้แล้วก็เจียก่อน นะครับเดี๋ยวเรามา ดูตอนเสร็จอีกทีนะครับ ครับผม ในส่วนของตัวด้ามจับนะครับ ตัวด้ามจับตัวนี้ผม แต่งเรียบร้อยแล้วครับนะสองด้าน นะครับ ลบมุมนะ ใช้ตะไบนะครับ นะถ้าดูถ้าถ้าดูจาก เงานะครับ เก็บใช้ตะไบเก็บ นะครับตามร่องโค้งนะครับ ตัวนี้เราก็จะเรียวหน่อยนะ จากที่หนาๆสี่เซนแล้วก็ทำให้มันเหลือ ให้มันพอดีพอดีกับที่เราจับนะครับ นะ ให้มันให้มันพอดีจับแล้วแบบกระชับมือนะครับกระชับมือ นะไม่ให้มันเล็กเกินไปหรือให้มันใหญ่เกินไปนะ ก็ให้เปรียบเสมือนการใช้งานจริงนะครับนะ ก็จะใช้ตะไบนะครับใช้ตะไบ นะ ใช้บุ้งนะตะไบกับบุ้ง ตะไบท้องปิงนะครับ ท้องปิงแล้วก็ใช้บุ้ง บุ้งมีบุ้งหยาบกับ อันนี้หยาบเลยครับนะอันนี้ก็จะละเอียดขึ้นมานิดนึงตัวนี้ก็ยิ่งละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตะไบกลมเล็กๆนะครับตะไบกลม เล็กใหญ่นะเข้าให้มันเข้าซอกให้มันขัดได้ ทำงานได้สะดวกนะครับก็เลือกเลือกใช้เอานะ ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็จะ นี่ครับลบเหลี่ยมนะครับ ลบเหลี่ยมกระโจมมือ นะครับ ก็แบ่งเส้นไว้แล้วนะ ก็เหมือนเดิมครับ ทำเวลาทำเวลาเจียขัดก็ให้มันกระชับมือนะครับเดี๋ยวก็เราจะรวบพร้อมกับรางนะก็จะพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับให้มันพอดีมือ นะให้เหมาะกับการใช้งาน กระชับ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จครับก็โอเคครับนะนะสำหรับท้ายมือสอดนะครับก็ เจียเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กระโจมมือนะครับ กระโจมมือก็เจียเจียเสร็จแล้วนะครับก็พอดีพอดีกับ เรา กำตรง นะครับตรงคอตรงนี้ ในส่วนอื่นก็เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวใช้ตะไบใช้บุ้งตรงไหนที่มันยัง แอนแอนหรือว่าเป็นเป็นคลื่นนะครับนะเป็นคลื่นจาก การที่เราใช้ใบเจียเนี่ย นะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ ใช้ตะไบนะครับนะใช้ตะไบท้องปิงนะ ก็เดี๋ยวเก็บ ลบรอย นะครับอันนี้จะเป็น งานเจียนะครับ เจียพันท้ายมือสอดนะวิธีกัดขอบ เดี๋ยวผมลอง ประกบนะครับประกบกับรางให้ดูนะ ประกบกับราง บอลแท็กนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ตั้งกล้องนะ ชึบ อันนี้ถ่ายมือจับมือนึง ก็เดี๋ยวหาตำแหน่งยึดน็อตนะครับ นะครับ ก็ ขาไกลนะครับ ตัวที่เราเหนี่ยวเรียกขาไกลนะครับ ขาไกลกับครอบไกลก็ นะให้มันได้พอดีนะครับตำแหน่ง สูงต่ำนะครับ ในในในวงวงของตัว ครอบไกนะครับ อันนี้ก็จะของผมจะเป็นลักษณะรูปไข่บางคนก็เป็นรูปวงกลมรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะทำให้มันดูสมส่วนเนาะ ส่วนอื่นก็ กัดเว้ากัดโค้งหรือใครจะทำลายที่ด้ามนะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง หรือจะ กัดร่องตรงนี้นะครับนะกัดร่องนะเหมือนนานาช่างท่านท่านอื่นๆที่ที่เขาทำกันนะหรือใครจะแกะสลักอะไรก็ เพิ่มเติมกันได้อันนี้แล้วแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ถนัดนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปเลยนะครับสรุปสรุปงานตัวนี้ก็คือเป็น เอ่อ มารีวิวการเจียพานท้ายนะครับ นะเจียพานท้าย ผมก็ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> นะ เจียพานท้ายใส่กับรางอลูมิเนียมเนาะ อันนี้ในในรูปแบบของของผมเองเนาะ เพราะว่างานตัวอื่นก็ยัง ยังไม่มีรูปแบบอื่นนะครับ เดี๋ยวจะหาคิดออกแบบ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะนะ ที่เข้ามารับชม นะครับขอบคุณผู้ที่เข้ามากดติดตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ขอบคุณ นะครับลูกค้านะครับลูกค้าที่สั่งงานกับผมนะอุดหนุนงานกับผมทำให้ผมมีรายได้เนาะ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะ ขัดกระดาษทราย แล้วก็ เคลือบเงานะครับอีก วัน ทิ้งไว้วันหนึ่ง นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ จัดส่งลูกค้านะเดี๋ยวให้น้าเขามารับที่บ้านนะอยู่ละแวกนี้แหละเนาะ โอเคครับ ขอลาไปก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะกินเวลาเยอะ นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ